สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ วิธีแก้ปัญหาวงกบประตูห้องน้ำผุนะครับ สาเหตุที่ผุก็เกิดจากเวลาเราล้างห้องน้ำแล้วน้ำไปโดนไม้ นานเข้าไม้ก็จะผุ พอเวลามันผุมันก็จะมีไม้เศษไม้หลุดออกมานะครับ เป็นผงดำๆหรือเป็นเศษไม้เล็กบ้างใหญ่บ้าง ทำให้ห้องน้ำดูสกปรก เราต้องทำการตัด ส่วนที่ผุออกไปก่อน แล้วก็เอาปูนใส่เข้าไปแทนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการสกัดออกโดยใช้ซิล ถ้าใครมีซิลที่หน้ากว้างกว่านี้ก็ใช้ได้นะครับ พอดีผมมีซิลอันเล็ก ก็สกัดไปเรื่อยๆ ส่วนที่ผุก็จะสกัดง่ายหน่อย ตอนแรกมองข้างนอกก็เหมือนจะผุนิดเดียว แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าข้างในเป็นโพรง แล้วก็มีเจอปลวกอยู่ด้วยประมาณ สี่ห้า ตัว ก็ต้องไปเอาน้ำยาฉีดปลวกมาฉีดเข้าไป ก็สกัดไปเรื่อยๆครับ เอาเนื้อไม้ที่ผุออกให้หมดหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับลองเคาะดูครับ ถ้าเสียงมันโปร่งๆ ก็แสดงว่ายังมีส่วนที่ผุอยู่ ก็จัดการสกัดต่อ ก็เอาน้ำยา ฉีดปลวกครับ ฉีดเข้าไปข้างใน โพรงข้างใน ถ้าใครมีเลื่อยแบบนี้ก็จะช่วยผ่อนแรงไปได้นะครับ พอดีอันนี้ผม ซื้อชุดแปลงมาใส่กับตัวลูกหมู ฟันไม่ค่อยคมก็เลยไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรก ก็เอามาแค่เล็มๆตรงปลายๆให้มันเรียบ ก็เขี่ยเอาเศษไม้ที่อยู่ใน ด้านในออกมานะครับ แล้วก็ผสมปูนมา ใส่เข้าไป ปูนที่ผสมก็ อย่าให้มันเหลวมาก เพราะว่าถ้ามันเหลวมากเวลาเรา ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะไหลออกมา คือมันจะ ไม่ค่อยเป็นทรง เวลาเรา กดเข้าไปนะครับ เราต้องปาดให้มันเรียบ เสมอกับขอบ ขอบวงกบเดิม อย่าให้มันยื่นออกมา ถ้ามันยื่นออกมาเดี๋ยวเวลาเราปิดประตูมันจะปิดไม่ได้ ก็พยายามแต่งครับ แต่งแล้วถ้าปูน ถ้าปูนมันไหลออกมามันไม่ยอม อยู่ตัวนะครับ ก็ หาไม้ เล็กๆมาตี ตีปิดไว้นะครับ ปูนมันจะได้ไม่ไหลออกมา เอาไม้วางแนบแล้วตะปูต่อเข้าไปกับวงกบ แล้วก็ทิ้งไว้วันหนึ่งค่อยมาถอดไม้ตัวนี้ออก ก็หลังจากที่ปูนแห้งแล้วไม้แบบ ออกแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทั้งสองด้าน อีกด้านหนึ่งก็ ผุผุไม่มาก ก็เลยทำนิดหน่อย เตี้ยๆนะครับ เล็กๆ